กริยาอยู่ท้ายยังไม่จบเมื่อคลิปที่แล้วยังมีอีกหกตัว ob bis before o b w a l nasdem violent อีก30ประโยคตัวอย่างในวันนี้พร้อมแล้วไปเรียนรู้ความหมายและไปฝึกหัดพูดประโยคเหล่านี้กันค่ะ ob แปลว่าหรือไม่ว่าใช้ในประโยคคำถามทางอ้อม ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ i h e i s n i c h t Ob e r k t i c h e i s n i c h t Ob e r k m m t ฉันไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า Sie fragt Ob du m i t k o m s t Sie fragt Ob du m i t h kümst เธอถามว่าคุณจะไปด้วยไหม w i r wissen nicht, ob es regnet. w i r wissen nicht, ob es regnet. พวกเราไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม Er fragt sich, ob das wahr ist. A f r a g t s i c h ob das wahr ist? เขาสงสัยว่านั่นเป็นความจริงไหม Ich überlege, ob ich gehen soll. Ich überlege, ob ich gehen soll. ฉันกำลังคิดอยู่ว่าควรไปดีไหม ob วอลแม้ว่าใช้แสดงความขัดแยง้งอบวอลเอ็ดรักเน็ตเกินเวิ่งสปาเซรินอบวอลเอ็ดรักเน็ตเกินเวิ่งสปาเซรินแม้ว่าฝนจะตกพวกเราก็ยังไปเดินเล่นอบวอล sie m u r d e r ist, arbeitet sie weiter. Obwohl sie m u r d e r ist, arbeitet sie weiter. แม้ว่าเธอจะเหนื่อยเธอก็ยังทำงานต่อ Obwohl er, oh Ob er krank ist, geht er zur Schule. Obwohl er krank ist, geht er zur Schule. แม้ว่าเขาจะป่วยเขาก็ยังไปโรงเรียน o b w o h ke ich keine Zeit habe, helfe ich dir. o b o h ich keine Zeit habe, helfe ich dir. แม้ว่าฉันไม่มีเวลา ฉันก็ยังช่วยคุณ Obwohl wir arm sind, sind wir glücklich Obwohl wir arm sind, sind wir glücklich แม้ว่าเราจะจนเราก็ยังมีความสุข bis แปลว่าจนกว่าใช้กับช่วงเวลาที่จะสิ้นสุด มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ What here this is zur k o m m e r What here this is zur k o m m e r รอตรงนี้จนกว่าฉันจะกลับมา Ich bleibe bis du f e t i g bist. Ich bleibe r bis du fertig st, bist ฉันจะอยู่จนกว่าคุณจะเสร็จ Wir spielen bis es dunkel ist Wir spielen bis es dunkel ist พวกเราเล่นจนกว่าฟ้าจะมืด Sie arbeitet b i s a l i c s Fertig is C. a r b e i t e t b i s a l i c s Fertig is เธอทำงานจนกว่าทุกอย่างจะเสร็จ Blibe here b i s is this roofer Blibe here b i s is this roofer อยู่ที่นี่จนกว่าฉันจะเรียกคุณ before แปลว่าก่อนที่ ich f r i s t k e b e f o r e ich zur Arbeit gehe ich f r i s t k e b e f o r e ich zur Arbeit gehe ฉันกินข้าวเชาว้าก่อนที่จะไปทำงาน wash your hands before you eat wash your hands before you eat ล้างมือก่อนที่คุณจะกิน e a s h m a r k e the house of carbon before each t a n s h e r ich mache die Hausaufgaben before ich fernsehe ฉันทำการบ้านก่อนที่จะดูทีวี before h u gest u sag mir becheid before du gest sag mir becheid ก่อนที่คุณจะไปบอกฉันด้วย We r rufen in and before we are f a h r e n We r e rufen in and before we are f a h r e n พวกเราโทหาเขาก่อนที่เราจะออกเดินทาง Wereld แปลว่าขณะที่ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ während ich esse, l s s e s c s Zeitung um. während ich esse, lese ich Zeitung um. ขณะที่ฉันกินฉันก็อ่านหนังสือพิมพ์ We ลานี d d ่านหนังสือพิ่ während des Unterrichts ist Handy verboten. ขณะเรียนห้ามใช้มือถือ Ich höre Musik während ich arbeite. Ich höre Musik während ich arbeite. ฉันฟังเพลงขณะทำงาน Er telefoniert, während er fett. Er telefoniert, während er fett. kann sab, kannakabrot. Während sie schleft, putze is. Während sie schleft, putze is. ขณะที่เธอนอนฉันก็ทำความสะอาดนักเดมแปลว่าหลังจากที่นักเดมเอชเกเกสเซนฮาร์เบอร์เกเฮ p a ชสปา e n เรนนักเดมเอชเกเกสเซนฮาร์เบอร์เกเฮเอชสปาเซเรนหลังจากที่ฉันกินข้าวแล้ว ฉันก็ไปเดินเล่นนักเดมซีเกงเงินอีสหัวเดอเอสรูฮิชนักเดมซีเกงเงินอีสหัวเดอเอสรูฮิชหลังจากที่เธอไปแล้วทุกอย่างก็เงียบนักเดมเสเกลันด์ฮาร์เบอร์เซฮ์ นนันเดมไอส์เกลนด์ฮาร์เบอร์เซฟหลังจากที่ฉันเรียนแล้วฉันก็ดูทีวีเวียนะ์ซินจ์เกกับเงนนักเดมเดฟลิม,มสุดเอนด็นเวเวีย์ซินจ์เกกังนนักเดมเดฟลิม,มสุดเอนด็นเว พวกเราออกไปหลังจากหนักจบ is rufer dich an nach dem ist angekommen bin ich rufer dich an nach dem ist angekommen bin ฉันจะโทรหาคุณหลังจากที่มาถึงแล้ว ob แปลว่าหรือไม่ว่า ใช้ในประโยคคำถามทางอ,อ้อมไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ich weiß nicht, ob er kommt ich weiß nicht, ob er o m t ฉันไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า sie fragt ob du mitkommst sie fragt อบดูมิสคุ้มเธอถามว่าคุณจะไปด้วยไหม We wissen We listen nicht is listen nicht พวกเราไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม fragt s า c h ob das war ist er fragt sich ob das war ist เขาทงสัยว่านั่นเป็นความจริงไหม ich überlege ob ich gehen soll ich überlege ob ich gehen soll ฉันกำลังคิดอยู่ว่าควรไปดีไหม อบวอรแม้ว่าใช้แสดงความขัดแยง้ง o บวอร์ e อ็รักเน็ตก h น n ีเออร์สปาร์เซรนอบวอร์ e อ e เร็ก s น a ตก็นบีรซแม้ว่าฝนจะตกพวกเราก็ยังไปเดินเล่นอบวอ h l sie muder ist arbeitet sie weiter o b w o l l sie muder ist arbeitet sie weiter แม้ว่าเธอจะเหนื่อยเธอก็ยังทำงานต่อ obwolle แหลง ist get a r er surschule o b w o l l แอร์ค a er. ั be i งอีส์ t กจแอร์ส่วแม้ว่าเขาจะป่วยเขาก็ยังไปโรงเรียน o บว i ล i s ส์ e is าไ e ท์ฮ a r อเฮลฟ์ฟอร์อีส์เ s ี i ร์อบวอลอีส์ h านาไซท์ฮาเ r แม้ว่าฉันไม่มีเวลา ฉันก็ยังช่วยคุณ Obwohl wir arm sind, sind wir glücklich Obwohl wir arm sind, sind wir glücklich แม้ว่าเราจะจนเราก็ยังมีความสุข b i s แปลว่าจนกว่าใช้กับช่วงเวลาที่จะสิ้นสุด มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ What here? This is s u r k o m m e r What here? This is s u r k o m m e r รอตรงนี้จนกว่าฉันจะกลับมา Ich bleibe bis du f e r t i h bist. Ich bleibe. bis du fertig st, bist ฉันจะอยู่จนกว่าคุณจะเสร็จ Wir spielen bis es dunkel ist Wir spielen bis es dunkel ist พวกเราเล่นจนกว่าฟ้าจะมืด Sie arbeitet b i s ales fetix er is C. Arbited b i s ales fetix is เธอทำงานจนกว่าทุกอย่างจะเสร็จ Blibe here b i s is this roofer Blibe here b i s is this roofer อยู่ที่นี่จนกว่าฉันจะเรียกคุณ before แปลว่าก่อนที่ ich f r i s t k e before ich zur Arbeit gehe ich f r i s t k e before ich zur Arbeit gehe ฉันกินข้าวเชาว้าก่อนที่จะไปทำงาน wash ได i r แฮนเด before you e a t wash ได i r แฮนเด before you e a t ล้างมือก่อนที่คุณจะกิน age marker the house of carbon before a g f r a n s a e r ich mache die Hausaufgaben before ich fernsehe ฉ e, e, uh ันทำการบ้านก่อนที่จะดูทีวี before h u guest s a g mir beside before h u guest s a g mir beside ก่อนที่คุณจะไปบอกฉันด้วย w e r r u a e n i n a n before we're f l r e n We're rufen i n in a n before we're f l r e n พวกเราโทรหาเขาก่อนที่เราจะออกเดินทาง w h e r e n d แปลว่าขณะที่ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ während ich esse lese i s e i t u m während ich esse lese i s e i t u m ขณะที่ฉันกินฉันก็อ่านหนังสือพิมพ์ während des u n t e r r i c h s ist Handy verboten während des Unterrichts ist Handy verboten. ขณะเรียนห้ามใช้มือถือ Ich höre Musik während ich arbeite. Ich höre Musik während ich arbeite. ฉันฟังเพลงขณะทำงาน Er telefoniert, während er fährt. Er telefoniert, während er fährt. Kaufe Während sie schläft, putze ich. Während sie schläft, putze ich. ขณะที่เธอนอนฉันก็ทำความสะอาดนักเดมแปลว่าหลังจากที่นักเดมเอชเกเกสเซนฮาเบเกเฮเอชสปาเซเรนนักเดม ich ชเกเก s เซนฮาเบเกเฮ c h ชสปา i ซ r รนหลังจากที่ฉันกินข้าวแล้ว ฉันก็ไปเดินเล่นนักเดมซีเกียงเงินอีสต์ฮัวเดอเอสรูฮิชนักเดมซีเกงเงินอีสต์ัวเดอเอสรูฮหลังจากที่เธอไปแล้วทุกอย่างก็เงียบนักเดมอีสต์เกลันด์ฮาร์เบอร์เซฮ์อ แฟนนันกเดมอ s t geland h a r b o ร์ s บ e ร์ s แฟนหลังจากที่ฉันเรียนแล้วฉันก็ดูทีวี We ีย e n สินเก่งเง n นนันกเด e เดฟลิม e ูเอ w เ r ว e าเวีย n n ส e นเก่งเเดมเฟลิมซูเอว เพื่อนเราออกไปหลังจากหนักจบ H Rutherford นักเดม H a n e k o m m e n Bin H Rutherford นักเดม H a n e k o m m e n Bin ฉันจะโทรหาคุณหลังจากที่มาถึงแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่ฟังและฝึกฝนมาจนถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากสนใจคอรส์สออนไลน์45บทสนทนาเยอรมันสำหรับมือใหม่กดลิงก์ด้านล่างเพื่อดูคลิปตัวอย่างฟรีแล้วมาฝึกฝนและพัฒนาภาษาเยอรมันไปด้วยกันนะคะและพบกันใหม่บ๊ายบาย